อะไรไม่ดีก็ปล่อยมันไปบ้างนะจ๊ะ ไม่ต้องไปแคร์ค่ะ ชีวิตเป็นของเรา
จะกี่โมงก็ยังไม่นอน
เกิดเธอคือภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเอง
ก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้ง
ก็ลึกสุดๆหัวใจ
ถ้ามันคือรักจริงๆ
ก็คงจะรักมากมาย
เพราะเราก็อยู่ไกลๆที่ย้อนมา ถ้ามันคือความคิดถึง
คิดถึงใครวะเนี่ย โอ้โห เต้นเหมือนแบบว่ามีความรักเนอะบ้าบอ
ก็ลึกสุดๆหัวใจ
ตอนนี้รักตัวเอง พอจบปิ้ง
ก็คงจะ
รักมาก
มาย
อยากแดนว่ะ แต่วันนี้จะไปขายของแหละ ขายของวันแรกเลย นะ ก็ไปขายตามตลาดนี่แหละ เพราะว่า เบื่อ นอนอยู่บ้าน รู้สึกรักจะงอกแล้ว ก็เลยเอาไปขายของดีกว่านะจ๊ะ ใครว่างก็มาอุดหนุนนะ ตรง เทพารักษ์สมุทรปราการนะจ๊ะ บายบาย แยก